สวัสดีค่ะดวงคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานนะคะขึ้นไพ่แปดเหรียญค่ะมองว่าตัวคุณเองเนี่ยนะเห็นไหมคะ ทำงานอย่างหนักเลยหางานอย่างหนักเลยนะคะ เป็นคนที่ขยันทำงานนะในเรื่องของการทำงานค่ะคิดนู่นคิดนี่สร้างสรรค์โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะอาจจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้นะคะหน้าที่การงานก็จะเจริญก้าวหน้านะเออเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานหน้าเดียวนะทำงานหลายอย่างเลยนะคะ แต่บางครั้งอะค่ะในการที่อาจจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ คนรอบข้างหรือคนที่ร่วมทำงานกับคุณอาจจะไม่ได้เห็นด้วย นะ การเงินนะคะ ขึ้น ราชินีถือไม้เท้านะคะ Queen of Wands นะ มองว่าตัวคุณเองเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่ใช้เงินเป็นนะ คิดแบบคิดเยอะในเรื่องของการใช้เงินนะคะวางแผนดีมากเลยนะคะเออวางแผนจัดสรรปันส่วนดีนะคะ มีแบบเอ่อการใช้เงินเนี่ยก็คือแบบฉลาดในการใช้เงินมากเลยนะ ในเรื่องความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะขึ้น ไพ่เจ็ดดาบนะคะหมายถึงว่ารักซ่อนเร้นรักซ่อนแอบนะคะช่วงนี้กะล่อนอาจจะเจอแบบคนกะล่อนนะคะเจอคนกะล่อนนะคนโสดนะเจอคนกะล่อนไม่จริงใจนะคะอาจจะใช้ความรักมาหลอกเรา นะคะเออหลงคารมในความรักเนาะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ รักซ่อนเร้นรักซ่อนแอบนะคะอย่างที่บอกไปให้ระวังด้วยนะคะช่วงนี้นะ คู่ของคุณอาจจะมีอ่าแบบไปคุยกับคนอื่นบ้างนะให้ดูดีๆนะคะศึกษาดูคู่ของคุณดีๆนะจ๊ะคนเกิดวันอาทิตย์ ในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพตัวคุณเองเนี่ยเหมือนแบบ คือทำงานหลายอย่างไง แล้วมันไม่ไหว นะคะ หลายอย่างแล้วมันไม่ไหวตัวคุณเองก็ต้องเลือกค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการทำงานนะคะทำทีละอย่างจะดีกว่า ทำทีละอย่างนะคะเพราะว่าอะไรมันจะส่งผลต่อสุขภาพค่ะพอทำงานหลายอย่างเราเหนื่อยไงนะคะอ่อนล้าค่ะนะคะค่อยๆทำทีละอย่าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอย่าหักโหมมาก นะคะในเรื่องของโชคลาภนะคะขึ้นสิบถ้วยมีแน่นอนค่ะมีโชคลาภความสำเร็จความสมบูรณ์นะคะในเรื่องของโชคลาภมีนะคะอืม อ่ะ นะคะอาจารย์ฟอแก้วสติมาตานะคะใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะอาจารย์ ที่อยากจะมาหาถึงที่เลยอาจารย์อยู่กลางซอยกรุงไทยแม่โจ้เชียงใหม่นะคะชื่อบ้านสติมาตาเข้ามาได้เลยค่ะนะคะสำหรับใครที่อยู่เชียงใหม่แม่โจ้นะจ๊ะนะอาจารย์รับดูดวงส่วนตัวออนไลน์ด้วยนะนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกดหัวใจให้ด้วยค่ะ